มาเด้อครับ ผัดมาม่าครับ มาม่าใส่ทุกอย่าง มาดูครับสีเป็นยังไง เหมือนใส่มาม่าสองสามห่อเลย
สองห่อ
หรือมาม่าหรือ
แต่ลูกสาวแย่งกิน
มาม่ามันอืด
ใช้ยำยำไงพี่มันก็เลยหอม
อ๋อ
แล้วก็สองห่อเผื่อลูกไม่กิน
หอมเลยนะเนี่ย
เสร็จแล้ว ข้าวนี่แหละ
แม่ค้าหิวข้าว น่ากินมากเลย ดูไกลเหมือนปลาหมึกเลยนะ เหมือนปลาหมึกเลย